แอวบ้านคามันไปหันใส่หามันเป็นตั้งเป็นจวงไปหันไออ่านนี่แต่งตัวจัดงามเป็นงงงงสวามสวามออกออกเข้าเข้าโจะโลไปถามหาว่าคุณเป็นไผ่ถามเหนือถามใต้มันมาเป็นหน้าเงาไอ้อย่างมาล่อมันดาราแต่เราว่าสวัสดีเจ้าท่านนายอำเภอ
โอ้วันนั้นเจ้าไม่ได้ใส่แว่นตาหรอก
หาว่าเขาเป็นนายอำเภอ
ก็เหมือนอย่างที่เกิดประมาณ
อันตุกเต้าหอพีเป็นของเจ้าเสือเก้ามุกแปรเป้าเป็นของเจ้าปีกลางตุกเต้าวิธีปืนเก้าบัตตัน
ไหน
จะบอกคือเมืองฟังเป็นของเจ้าปีก้อยอันติตึกหลังใหญ่หล่อได้ปูนซีเมนต์หน้าบ้านมีรถเก๋งบ้านบะอ่อนปีน้อย
โอ้เจ้าไปพอพิษหลัง
นี่ เออไม่พอพิษหลัง
โอ้วันนั้นก็เราเข้าไปเอวแล้วเหรอ
อ่า
ไปพอบ้านมันกูดีที่จะเป็นบรรลุซื่อสะมีกะห้อยตีนมา
โอ้
มันย่องเอาขันโตเอาขันเข้ามาแดงขันโตก็ออกหน้าห้อยปากปักปากปากคงต่ำนำพริกมีกะเก็บปากเจ้าไปหันกับตา บอกให้ท่า
เนี่ย
กิน อาอันมาจอนหีบแกงกับเป็นขี้เมียงขางล่ะไปอย่าไปให้ยากินโต
โอ้ยบัดใจนะ
เอาโจ้ไปขี้เมียงเอามาสู่เจ้าบุยแม่
อันนั้นมันเป็นเครื่องสังคโลกสมัยกรุงศรีอยุธยา
สังขโลกอีบาใช้ตู้
ผู้ปุจจาลูกพิพิธภัณฑ์มาเอามาโชว์ให้สู่เขาโกย
ปะโถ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 เอามาใช้เอาหีบแก่ปอหล่นไปกินแถบซ้ำ
บ้าไปเลย
โชกกับโป๊กอีแม่บ้านมันอ่ะ
มันมีมันมีความจริงเชื่อ
ไปพอในเตาไฟมีกะตองหองะซกกับปกแต่ว่าข้าบุญดีไอต่างมันเป็นจอกขี้เป็นจอกลงจานบนหัวบ้านมันมีกะซาผ้าหอมมาในอ่านมันต้นโอยมีกะห้อยตีนมา
เออ
บ้านตัวมันโอยมีกะห้อยตีนมาหลานมันขี้ติดฝาบ่ออกหาช็อปปอ
ฮะบอกเนี่ย
เอ้ยจ้ะ
เปิ้ลว่าลายวอลเปเปอร์
เป็นป่อห้าอย่างแห่ดำมันอ่ะ
วอลเปเปอร์มันบอกหูจักลายกระนกอะลายเพล
เฮ้ย ออกหา
เปลวทองเนี่ย
เปรี้ยวท้องห้าอย่างเป็นห้องเขียวอี จ้ะ
บอก กะตี้ตัวไปหันอนามันบ้านโลกยางเพราะบ้านไออ่านมันไปเป็นนักศึกษา จะบอกเธอพี่น้องเอาอาไอเป็นนักศึกษาอยู่ที่เมืองฝรั่งเศสออสเตรเลียมาเลเซียสวิตเซอร์แลนด์ญี่ปุ่นฮอลแลนด์หาจบแห่งเจริญ
โอ้
อ่านหาไปเป็นนิสิตเพราะไอสอบติดได้ทุนไปเรียนเดีย
เป็นว่าไอ้มาได้อยู่บ้าน
Yes sir
อะไร พูดภาษาอังกฤษซะ
จบจากเมืองไทยไปต่อสหรัฐความหูไอ้กันนักโจรได้ลักหนีเขาจะเอาเป็นประธานาธิบดีที่คานเล่นการเมืองมันสับสนปนปีเลี้ยงควายดำกับยังเจือกเลี้ยงควายเผือกกับเปลือกปออะไรหากินกับซอเต้าฮอตวันใน
ไปเรียนเมืองนอก
เออไปเรียนเมืองนอก
เป็นนักศึกษาจบปริญญาเอกเฮียนแถวฝรั่งเศสเฮียนล้ำเฮียนเหลือเฮียนแถวอังกฤษออสเตรเลียเฮียนเติงตั้งเหนือตะวันตกตะวันออกเป็นจ้างซอเจ็บคอปอจะตาย
เออ แน่นอน อีไร
ง่าวอย่างควายหาว่าเฮียนจบนอกมีความหูท่วมหัวแต่เอาตัวปันลอดให้เอาตีนหยอกตรงกลาง
เอ๊ะก็เพิ่นจบนอกโอ้ย
จบนอก
เออ
เป็นนักศึกษาเฮียบันดอกบันไดที่เตะมันเง่าเหลือควายมันนับหนึ่งมาถึงสามเฮียนจากประเทศอะไรอย่างมาซึ่งตึงหามเฮาก็ปะทามขอบคุณดีไข่โอเนาะปะเลี้ยงเนาะขอบคุณปะเลี้ยงเอามาปั่นจ้าฟังคำน้องถามไอเฮียนตีไหนมาบ่ฮูเฮียนปีไหนมาบ่ฮูจบปีไหนป่อฮู
จบที่ จบที่เดียวกัน
ปะเลี้ยงอย่างก็เจ้า ปะคะ ผู้ช่วยอาคม
โอ้
ผู้ช่วยอาคมสวัสดีค่ะ
อีบอก แต่งมาเปลี่ยนเสียงฮะแค่ตีนหยอก
โอ้ก็บอกไม่ได้กี่วะ
จบปีไหนกัน
ยกปีไหนผู้ช่วยอาคมจ้างถามเฮียนที่ไหนมา
คำเดียว
ที่พ่อชอยอ่ะ
คำเดียว
ไม่เอ๊ะอ่ะ
เมื่อปีสองห้าหกสี่ปีนั้นกูได้สำเร็จเสร็จการศึกษา ไปเรียนต่ออเมริกาเป็นนักศึกษาอยู่มธรรมศาสตร์สมัยนายกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเอาเป็นที่ปรึกษาห้าปคันบาทปริญญาบัตรกูลายขนาดมีจะเป็นห้าสามกุยสี่ปุ๊ก
ไปปริญญา
เอาไปปั่นให้เปิ้นไปห่อปลาทูก็มี
โอ้
ก็ไม่อุ้ยไอเอาไปห่อยาคืนขายแปดกุย
แป้โกย
ไปปริญญานะ
โอ้ เฮียนแต่เฮียนว่า
โอ้ความรู้นะ กะซ้ำว่าปีนั้นมันโควิดระบาดมันแสนยุ่งยากมาได้ไปที่ไหนเลยได้กักตัวมาได้ไปทางใด เมืองนอกเมืองไทยมันเป็นไปอย่างอันได้เฮียนออนไลน์ปอไผ่ปอมันโรคห้าขนังนี่มันอย่ามายุ่งลับห้าจบปีนั้น
อ๋อปีที่เขาแต่งดังไอ้น่ะ
ปัจจัยใหญ่สวบสวบ
<laughs> ก็เขาแต่งดังแต่รู้
จบปีที่เปิดโควิดนะเนาะ
อ๋อ
รับปริญญาทางไปรษณีย์เปิดส่งมาถึงบ้าน
อ๋อ
เอ
เมื่อปีหกสี่ศึกษาแล้วเสร็จติแต่มันอยู่ห้องเล็กติดกำแพงสูงสูง
เอ้ยเฮ้ย
ได้รับปากปากรัฐธรรมนูญเป็นเนื้อนาบุญคำอ่านมันปนโตดหาว่าได้เฮียประกาศปริญญามาห้าหน้ามาเอาว่ามันก็คูณเป็นว่าไอ้อันได้รับการพ้นโทษในหลวงท่านทรงโปรดคือมัน
โอ้ยว่าไปเลยพระเจ้าแผ่นดินนะ
โอ้ก็เปิดอันทรงโปรดให้เห อภัยโทษหรอก
โอ้ยห่านี่ว่าไปเลย
ข้าราชการปัดอภัยฮือมันกรมราชทัณฑ์ปล่อยมันออกข้อของที่เตะไอ้คำอ่อนมันไปตีตะแลงหน้าบุญของมันมาสอนนี่เจียวเจียวก่อนป้นปรับเปลี่ยนรัฐธรรมนูญสู่ท่าจะตายอยู่ในคอกปุ้นแล้ว
เอาเลย
เอาเด้อพี่น้องลำปางบ้านกิ่วบ้านใกล้บ้านไก่ห้องแถวโป่งใต้พี่น้องตรงบ่อเป็นเป็นมาข้ามอ่านที่เตะมาไปติดข้อแจ้งมาอู้อวดว่าไปเฮียนมังนอกไปเฮียนฝรั่งเศสออสเตรเลียฮะเฮ้อที่เตะไปติดข้อข้อหาข่มขืนอุ้ย
นี่หยัง โอ้ย อีข้อ
อุ้ยแจ้งแหมข้อหาหนึ่งอีแม่ข่มขืนแล้วลืมเดา
อ้าว
เหงาไปเหงาเหงา เออไปอยู่ในคอก
ข้อห้าข้อพ่อเท่ามึงหยัง
โห ก็เต้กับอีแม่ไอ้ถ้าเจ้าบ่มีพยานนี่เจ้าตึงบอกเอามาอู้หรอก
อืม
ไปเอวหามันบอกคนหายโควิดใหม่ๆแม่เว้ยเขาก็ได้ข่าวมามองแมงๆว่ามาไปเฮียนต่างประเทศเนาะ
ไปไปฟังมันเนอะอีนี่มันจะว่าไปเลยนะ
ไปว่าไปเลยยังไง
โอ้ไผ่มันตีข้อข่มขืนอุ้ย
ไอ้เขาบ้าน
ว่าไง
เจ้าไปอ้อนหน่อยหน้าบ้านน่ะ
เออ
อ้อนท่านเย็กเย็กเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอยู่น่ะ
ไปว่าเอกอะ
ยังอ่ะ
ห้ามว่าเอก
ก็ไปได้
จะไปว่ากันนะ
ก่อนแล้วอู้เอ๊ะก็มาไปได้
มันไปช่วยพ่อกู
มันเป็นความจริงอีแม่เจ้าไปเอิ้นมันอยู่หน้าบ้านท่านนะไผ่กับบะเหือเออ
เออ ไอ้ใหญ่
เอานั้นอุ้ยข้างบ้านมันอาจจะได้ยินน่ะ
เออ
โธ่มันเต้าเองมันละติ้วสิ้นมาเฮงมันหรอก
อืม
น้อย มึงมาหาไผ่
เออไปเอาติ้วขึ้นสูงพอหมูนั้นส่งมา
ใหญ่ โอ้บอกห้านี่ โอ้ ไปยาต่อเอาอยู่ของเขา
เออ
ถามหรอ
เออ
อีน้อยมึงมาหาไผ่อีหรอเอาก็ว่าไม่เอวหายอ่านเจ้าแอบมันไปเมืองนอกมันปิ๊กมาได้ยังอีหนอ
อืม
ปอดโถกำนันเนี่ยห้ามาตึงเอาแล้วหรอ
ใหญ่
ฮ่าฮ่า ไผ่ไปเมืองนอกอีหรอเอาก็ก็ไอ้คำอ่านนะเจ้า
อืม อืมอืม เออ
มึงไปหูอย่างอีน้อยไออ่านไออ่านนะมันติดข้อข้อหาคมคืนอุ้ยยิ้ว
โอ้ อาคาตีย่ำปากล้วงตับแตก
เต้เหรอไอ้ก็ไอ้นะไอ้อุ้ยที่อยู่ข้างบ้านไอ้นะมันบอกอ่ะ
ก็บอกหูจักนะ
ก็บอกหูจักนะกะ
จันหู
ไหน
หูมันไม่ใช่ดีนะ
เนี่ยนั่นนะ
เออมันได้ยินเนี่ยมันมาว่าไปเลยนะ
เออ
เปิ้ลว่าแถมยัง
ว่าอะไร
เปิ้ลว่าไออ่านไปเมืองนอก
เออ
ปีกมาตุ้ยนุ้ย <laughs> ไปจะติดข้อเออ
ไปเมืองนอก พี่มาตุ้ยนุ้ย
ยาว
ก็แล้วอุ้ยทำไมยังว่าไปติดข้อโคขืนอุ้ย
แหมมันสละมันใกล้กันลูก
สาระยัง
ก็ถึงว่าคนหูบดี
โอ้มาสาระออกมาสาระอุ้ยเนาะ
เออน่าสละออกกับสละอุ้ยนะ
อ๋อมาถ้าได้ยินผิด
เปรียบเทียบกันเลย
ไปเมืองนอก
เออ
ไปเข้าข้อ
เออ
ตุ้ยนุ้ย
เออ
ข่มขืนอุ้ย
หน้ากะ
โอ้ มันก็เลยได้ยินผิด
มันเป็นสละ
ไออ่านมันไปเมืองนอกมันไปข่มขืนอุ้ย
เออ
มันไปเข้าข้อมันก็เลยตุ้ยนุ้ย
ว้า
ฮะ
เขาขอให้ไอ้ที่นุ้ย
โอ้
แก้มปยุ้ยนี่พอนี่ฮะ
โอ้มันไปเมืองนอกไปหาตุ้ยนุ้ย
เออ มันกินนมกินเนยกินอาหารฝรั่งไงกะ
โอ้เป็นว่าอุ้ยมันได้ยินแบบที่
เออ ได้ยินบัดที